สวยไหมครับคุณผู้ชมครับ ผมบอกเลยว่าสวยมากและรวมไปถึงเนี่ย insight ของที่นี่คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกผู้ชมเข้าสู่โครงการที่ผมบอกเลยว่าถ้าได้มาอยู่แล้ว คุณจะรู้สึก savvy นี่ savvy ว่ากูรูถูกไหมฮะ ซึ่งแน่นอนครับที่นี่คืออีกหนึ่งโครงการใหม่ล่าสุดที่ไม่ใช่ว่า แซฟวี่ พหลอารีนั่นเองครับ ที่เขามีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร และถ้าในย่านนี้แล้วคงจะไม่มีใครเหมือนเขาเหมือนกันครับ เพราะเขามี innovation รูปแบบใหม่ ที่ตอนนี้ผมกำลังมองจากโมเดลตรงนี้อยู่ว่า เอ๊ะ มันคืออะไร เพราะว่าทุกสิ่งอย่างสีอะไรดูดีหมดนะฮะ Facility ด้านบนนี้ก็สวยงาม แต่มันคืออะไรเนาะ
มันคือ Auto Parking ครับผม
มันคือ auto บโทสวัสดีครับโอ้โห
ครับสวัสดีครับ
สบายดีไหมเอ่ย
ครับสวัสดีครับผม
นี่คือคุณพรูครับท่านเจ้าของของ Savvy พูดแล้วมันแซ่บมากเหลือเกิน
ครับสวัสดีครับ ครับ
นะฮะ Savvy นี่คือคอนเซปต์ยังไงฮะของโครงการ
Savvy จริงๆ Savvy แปลว่าผู้ที่รู้จริงในเรื่องต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น
อ่าถูกต้อง
like tech savvy ใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้เราก็คิดว่าคนที่จะมาซื้อเราเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องการเลือกซื้อคอนโด
อ่า
เพราะว่าต้องมีประสบการณ์แล้วต้องเข้าใจว่าจะเลือกซื้อคอนโดแบบไหนที่เหมาะกับตัวเขาครับผม
สุดยอดมาก อ่า โอเคเลยครับ ของของเรานี่มีทั้งหมดกี่ยูนิตครับ
ก็เราเป็น Exclusive นะครับ เรามีแค่ หกสิบหก ยูนิตเท่านั้นเอง
ว้าว หกสิบหก ยูนิตเอง
ครับ
มีกี่ type ครับ
ตอนนี้จริงๆ
ห้อง
room type เรามีทั้งหมด หก room type นะครับก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากนะครับ
โอเค
ตั้งแต่ห้องสตูดิโอก็ ยี่สิบสาม ตารางเมตร
ครับ
one bed เนี่ยมี ยี่สิบเก้า เป็นลักษณะครัวปิดนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ สามสิบสี่ เนี่ยเป็นลักษณะครัวเปิด
อ่า
นะครับ เดี๋ยวคงจะพาเข้าไปดูห้องตัวอย่างนะครับแล้วก็จะมีห้อง
โหยอดเยี่ยม
สอง ห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นห้อง สี่สิบห้า ตารางเมตร
ครับ
แล้วก็ หกสิบ กว่า หกสิบแปด ตาราง
เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ให้มาเยอะขนาดนี้แล้ว นี่ผม late ไปไหมเนี่ยที่พาคุณผู้ชมมาที่ซาวีวันนี้
ครับครับ ยังเหลืออีก type หนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นตอนนี้เป็นไฮไลท์ของเราเลยคือห้อง duplex
ยังเหลืออีกด้วย โอเค อ่า
ก็เป็นลักษณะบ้าน สอง ชั้น ก็คือห้องนอนอยู่ด้านบน
ครับ อืม
ห้องครัวและ living อยู่ด้านล่างครับ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราเลย
โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก
แล้วเราก็ยังเน้นเรื่องของ co-working space ที่อยู่ในส่วนกลางที่เอานิยมให้คนเข้ามานั่งทำงานร่วมกันในพวกนี้ครับ ตอนนี้ก็งั้นช่วงดาดฟ้าเนี่ยครับก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนกลางนะครับ จะมี
อืม
ของสระว่ายน้ำแล้วก็มี sky deck นะครับให้คนสามารถมานั่งพักผ่อน
ครับ
ในช่วงเย็นๆ ในส่วนที่อยู่ดาดฟ้าอีกส่วนนึงก็คือของฟิตเนสนะครับ
อยู่ตรงนี้
อันนี้เราก็อยู่ตรงนี้นะครับผม
อ่า
ก็ลักษณะว่าคือจะออกกำลังกายจะฟิตเนสจะว่ายน้ำจะนั่งอ่านหนังสือชิลๆเนี่ยอยู่บนดาดฟ้านี่ถือว่าจบเลยที่เดียว
ครับ อันนี้สระนี้ก็เป็นสระระบบน้ำเกลือ
ครับใช่ครับ
ยาว
สิบสาม เมตรครับผม
สิบสาม เมตร คราวนี้ส่วนของเอ่อตัวระบบที่เราบอกเป็น innovation ของเรา
ครับก็จะมีที่เรียนว่ามี
นะฮะ
สอง ส่วนนะครับ ก็คือที่อยู่ด้านล่างก็คือเป็น
ครับ
auto parking ก็จะเป็นลักษณะเครื่องจอดรถนะครับที่
อ่า
ตรงนี้จะจอดรถได้ทั้งหมดทั้งหมด สิบเจ็ด คัน
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็น conventional ที่บอกว่าจอดธรรมดา
อืม
มาสิบเก้า คัน ในเคสที่บอกว่าเราก็จอดได้เลือกจอดได้ทั้งสองแบบนะครับ
ครับ โอ้เหลือเฟือมากอย่างนี้
ครับ
เราได้เห็นไปแล้วนี่เป็นภาพตัวอย่างนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่า
ครับครับ
เพราะว่าผมว่ามันต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมอีกแน่นอนเชิญครับ
ครับได้ครับเรียนเชิญเลยครับ
แพมแพมโอ้ my god
ครับเป็นไงครับสวยไหมครับ
สวยมากคุณผู้ชมครับมันแซวี่จริงๆอ่ะ
ครับ จริงๆครับจริงๆเราเรื่องของตกแต่งเนี่ยเราก็เลือกคัดมาอย่างดีนะครับที่ที่เห็นทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เราให้หมดเลยนะครับยกเว้นพวก prop
อ่าเข้าใจได้
อ่าครับ
คือโต๊ะครัว
เครื่องครัวเก้าอี้
ทุกอย่างให้หมด
โซฟาเอ่อชั้นวางทีวีนะครับแล้วก็ม่านให้ครับ
ม่านให้ไหม ม่านยังให้เลยคุณผู้ชมครับ
ครับผม ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้ก็ให้ด้วยนะครับถ้ามากับ Home Buyer
โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากๆจริงๆแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันเลยดีกว่า
<laughs> ครับ ครับ
อันนี้เป็นห้องไซส์อะไรนะฮะ
อันนี้เป็นห้องไซส์สามสิบสี่นะครับผม
สามสิบสี่ตารางเมตร
ครับ ตารางเมตรครับผม
นะครับอย่างครัวนี่ให้ยังไงฮะเป็นไง
ก็ให้หมดเลยครับตอนนี้เราก็ให้เป็น top หิน สังเคราะห์นะครับแล้วก็ครับ
ครับ สีของเฟอร์นิเจอร์ให้แบบนี้ด้วย
ให้แบบนี้เลยครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมครับดูสิครับ เลิศอะ
ครับ
เลิศอะมีอะไรอื่นอีกไหมฮะตรงนี้
จริงๆของเราเนี่ยก็เน้นเรื่องของเรื่องของเรื่องของการเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับผม
ครับ
ก็มีตั้งแต่เรื่องของ digital door lock พวกนี้ครับเป็นระบบสัมผัสนะครับ
ครับ
ก็ต้องมีทั้งหมดสามฟังก์ชันการคีย์ ตัว number เข้าไปหรือว่าจะใช้คีย์การ์ดหรือว่าจะใช้ระบบ manual ก็ได้นะครับอันนี้ก็เพื่อความสะดวกสบายนะครับอันนี้อยากอีกอันนึงที่อยากแนะนำก็คือเรื่องของ
ครับ อ่า ครับ
Home Automation นะครับ
ฮะ
ตรงนี้ครับ ที่เห็นนะครับตัวเล็กๆเนี่ยครับจริงๆมันคือเซ็นเซอร์นะครับเอาไว้จับเวลาถ้าเราเดินเข้ามาในห้องเนี่ยเราสามารถที่จะ
ครับ
set mode ให้ได้ว่าให้ lighting เปิดให้แอร์เปิดหรือว่า อีกวิธีหนึ่งที่ใช้คือเป็นการที่ดูเรื่องของความปลอดภัย
อ๋อ
ถ้ามีคนเข้ามาในห้องเราเราโดยที่เราไม่รู้เนี่ย
ครับ
มันก็จะ alert เราว่ามีคนเข้ามาในห้องนะ
ก็คือผ่านโทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราเนี่ยเราติดตั้งไว้ทุกห้องนะครับของที่อยู่ในโครงการเรา
อ่าอันนี้ให้ด้วยปะ
อันนี้ให้ครับจริงๆห้องห้องนี้ต้องเรียนว่าเราเน้นความต่อเนื่องของพื้นที่นะครับ
ครับผม
เน้นความโปร่งเพราะว่าห้องเนี่ยถ้าเกิดดูจริงๆแล้วมันจะกว้างกว่าห้องสามสิบสี่ตารางเมตรทั่วไป
ถูกต้อง
เพราะว่าเราเล่นของ partition ตัวนี้นะครับจริงๆ partition ตัวนี้ก็ให้แบบนี้เลยดีไซน์แบบนี้
เฮ้ยเจ๋งมากเลยคุณพลุ
ถ้าดูนะครับเราก็ขออนุญาตเลื่อนนะครับ
โอ้โห
มันก็จะกั้นห้องให้เรา นะครับ
คุณผู้ชม แซวี่อีกแล้วนี่ก็คือให้แบบนี้คุณผู้ชมครับคือคุณไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
ให้แบบนี้เลยครับผม ใช่ครับ
นี่โครงการนี้เขาดีมากแซวี่เนี่ยนะฮะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ก็ให้แบบนี้อย่างนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บคือคุณลองคิดดูซิว่าคุณแค่หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้ามาจบเลยชีวิต
ครับ ครับผม ครับอันนี้อย่างที่อยากจะแนะนำคือว่าตู้เสื้อผ้าเราเนี่ยให้สองตู้นะครับวัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยก็เสื้อผ้าเยอะนะครับ
ครับ อ่ะถูกต้อง
ถ้าตู้เดียวเนี่ยคงใช้ไม่พอนั้นเราก็เอาทำให้แบบสองตู้แบบนี้เลยหน้าต่างเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของความโปร่งตั้งแต่พื้นจนถึงสุดขอบขอบฝ้านะครับ
ก็ถือว่าโอเคมากครับอย่างนี้นะฮะแสงอะไรเข้ามาแบบได้รับพลังเต็มๆเลยทีเดียวนะฮะและส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็มีระเบียงให้ออกไปเทควิวได้ด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ มีระเบียงให้ออกไปครับผมครับผม
ยอดเยี่ยมมากครับมาดูฝั่งห้องน้ำบ้างดีกว่า
เชิญครับ
เชิญครับ จ๊ะเอ๋อ้าวโอ้โหมีเห็นเราด้วยดินี่ประตูสามารถเข้าออกได้สองทาง
อ๋อครับ ก็ที่ ห้องนี้ก็คือออกได้ทั้งห้อง living แล้วก็ห้องนอนนะครับ ถ้าเรามีแขกก็ก็ไม่ต้องเข้ามาผ่านห้องนอนเราครับผมใช่ครับผมครับ
นะ เราก็ล็อกตรงนี้ไว้ไง นะครับโอเคห้องน้ำก็ดูสวยอ่ะ
ครับ
คือมันเข้ากันไปหมดเลยอ่ะ
ครับ ก็สิ่งที่เห็นก็ให้หมดเลยนะครับ จริงๆเราก็ให้สุขภัณฑ์หลักๆในของโมเก้น
ครับ อืม
แล้วก็พวกกระจกที่เราให้ก็เป็นกระจกใหญ่เต็มบานอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอ่างที่มาพร้อมกับลิ้นชัก
โอ้
แล้วก็เป็นระบบ soft close เหมือนกันนะครับ
โอ้โหนี่โอ้โห
งั้นเราก็เน้นการใช้งานเน้นฟังก์ชันนะครับ
ครับผม
ห้องน้ำก็เราก็ให้พวก shower screen เรียบร้อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ระบบของ ไอตัวของน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยเราให้เป็น rain shower อย่างนี้
อืม
สิ่งที่ให้เนี่ยเราไม่ได้ให้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เราให้เป็นเครื่องทำน้ำร้อนเลย
โอเคเยี่ยมอุ้ยชอบจังเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรอย่างอื่นอีกเชิญครับ
ครับผม
นี่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็น
ครับ
Extra นี่ให้กับคุณผู้ชมได้เห็นว่านี่เป็นอีกหนึ่งห้องไซส์ยี่สิบเก้าตารางเมตรแต่ถ้าคุณเข้ามาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
มันยังไงก็ไม่ใช่ยี่สิบเก้าหรือเปล่า
ดูไม่เหมือนยี่สิบเก้านะครับ
<laughs> วิธีการคุณแบ่ง layout อะไรต่างๆแล้วก็รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์อันนี้ก็
ครับ
fully furnished เหมือนกันให้อย่างนี้เลยหมดเลย
ให้อย่างนี้เลยเหมือนกันครับผม
คุณต้องมาดูเองคุณผู้ชมครับผมไม่รู้ว่าคุณจะ savvy ขนาดไหนแต่ผมบอกคุณเข้ามาแล้วคุณจะ
ครับ
savvy มากเพราะว่า
ครับ
คุณจะรู้จักวิธีการตกแต่งห้องอย่างมากขึ้นด้วยซ้ำและดูว่าอะไรยังไงของห้องที่
ครับ
เราควรจะต้องวางอะไรตรงไหนบ้าง
ครับ
สุดท้ายดีกว่าฮะก่อนที่เราจะต้อง say goodbye Savvy เนี่ยมีอะไรอยากจะเติมให้กับพวกเราอีกไหมฮะ
ก็อยากจะฝากโครงการไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าจริง Savvy เนี่ยเราก็เรียกว่าคิดทุกเม็ดแล้วนะครับคิดทุกอย่างให้กับลูกค้า
ครับ
เพราะว่าเราก็เอาประสบการณ์ที่เราทำมาเนี่ยสิบปีเนาะเราก็มากลั่นกรองอะไรที่ดีเราก็เอามาเพิ่มให้มันดีขึ้นมาอีกนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นผมก็เชื่อมั่นว่าถ้าทุกคนมาดูแล้วก็คงชอบ แล้วก็หวังว่าจะได้เป็นลูกบ้านของที่นี่นะครับผม
โอ้แน่นอนแน่นอนผมว่า
ครับ
ต้องมีหลายห้องเลยจาก Home Buyers Guide นะครับและยิ่งได้บอกว่าถ้ามีอะไร
ครับ ครับ
ชอบอะไรตรงไหนบอกได้เลย
ครับยินดีครับผม
นะฮะ ผมก็ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับเอาละเอ่อตอนนี้ก่อสร้างไปไหนแล้ว
ครับ อันนี้จะเริ่มก่อสร้างเดือนสิงหาครับผม
อ๋อโอเค
ก็แผนงานก็น่าจะประมาณสักปีหนึ่งครับครับหนึ่งปี
หนึ่งปี ก็แล้วเสร็จก็ประมาณสิ้นปีหน้า
อ่าสิ้นปีหน้าครับผมไตรมาสสี่ครับ
อ่าก็โอเคอยู่นะก็รวดเร็วทันใจดีนะครับมีอะไรอยากจะเสริมหรือว่ามีอะไรตกหล่นอีกไหมฮะ
ครับ ครับผม ครับก็
ด้วยห้อง
โดยห้องนี้ก็เราจะมีห้อง duplex นะครับ ที่เราตอนนี้ถือเป็นไฮไลท์ของเรา ถ้าใครสนใจห้องสองห้องนอนที่มีการแบ่งฟังก์ชันที่สวยเนี่ย
ครับ ครับ
อยากเรียนเชิญเข้ามาดูนะครับ เรายังมีอยู่
ที่ไหนเอ่ย
ก็ที่ sales office นี่แหละครับแต่อาจจะไม่ได้มีห้องตัวอย่างแต่เรามีผังให้ดูครับผม
อ๋อโอเค อ่าโอเคได้เลยนะครับราคาเริ่มต้นของ
ครับ ครับ
Savvy
เอ่อตอนนี้เริ่มสตาร์ทจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ครับผม
ยี่สิบเก้า ก็คือห้องนี้เลย
ยี่สิบเก้า ครับผม ตอนนี้อยู่ที่ สี่ ล้านครับผม
และขึ้นไปสูงสุดเลยนะประมาณ
ก็ประมาณ สิบสอง ล้านครับผม
สิบสองล้านก็โอเคโอเคนะคุณผู้ชมครับเอาละวันนี้ต้องขอบคุณคุณพลุมากๆนะครับที่วันนี้ให้เรามาเยี่ยมเยียนแล้วก็หวังว่าเจอกันโครงการหน้าเพราะเดี๋ยวโครงการนี้ก็หมดแล้ว
ครับครับผม ครับ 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 ขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ